สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan ตอนนี้ช่อง My wasan เปิดรับสมาชิกใหม่แล้วใครที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กันกดตรงคำว่าสมัครได้นะครับคนที่เป็นสมาชิกแล้วจะได้ดูคลิปก่อนใครและในอนาคตผมจะลงให้ดู3ตอนต่อวันกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันสมัครมากันเยอะๆนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับเมื่อเผชิญกับข้อสงสัยของหวังหยานหัวอยู่เฮาก็คร่ำครวญอยู่ภายในอาจารย์หวังฉลาดมากในการสังเกตของเขาเนื่องจากคำถามของเขาตรงประเด็น อย่างไรก็ตามหวังหยานไม่ได้กดดันให้เขาตอบทันทีแต่เขาหันไปหาหวังตงแล้วเจ้าล่ะ สถานการณ์ของเจ้าน่าสนใจยิ่งขึ้น วิญญาณยุทธคู่จริงไหมถ้าข้าพูดถูกแสงสีดำของเจ้าที่มีรูปร่างเหมือนค้อนควรอยู่ในประเภทความแข็งแกร่ง นั่นหมายความว่าร่างกายของเจ้ามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองที่อยู่ในประเภทของความแข็งแกร่งเจ้าปกปิดมันได้ดีทีเดียวแม้จะตกใจแต่ก็ยังรับได้อย่างไรก็ตามข้าสนใจที่จะทราบวิธีที่เจ้าใช้ซึ่งทำให้ทักษะวิญญาณที่4ของช่างกวนคานสูญเสียประสิทธิภาพและทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้ที่รุนแรงเช่นนี้ชัยชนะของเจ้าไม่ได้ถูกกำหนดโดยการโจมตีครั้งสุดท้ายของเจ้าแต่ผ่านกลไกการย้อนกลับไปในทันทีที่เจ้าเริ่มต้นเจ้าขับไล่ทักษะวิญญาณที่แม้แต่เปรยๆก็ถูกควบคุม คือว่าหวังตงพูดไม่ออกเหมือนกันเช่นเดียวกับหัวอยู่เฮาเขามีความลับของตัวเองได้มากกว่าเพียงไม่กี่อย่างขณะที่เขามองดูทั้งสองคนหวังหยานก็ร้องออกมาว่าเอาละข้าจะไม่ให้พวกเจ้าสองคนอยู่ในจุดที่อึดอัด ข้าแค่ชี้แจงให้เห็นถึงเงื่อนไขลึกลับที่พวกเจ้าทั้งคู่มีทุกคนมีความลับของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับวิญญาจารย์อย่างเราพูดตามตรงข้าได้พัฒนาความรู้สึกเหนือจริงต่อคำพูดของวิญญาจารย์เพราะรูปร่างหน้าตาของพวกเจ้าตั้งแต่เมื่อไรที่วิญญาณยุคู่มีพร้อมกันมากกว่า3คนในตอนนี้ยิ่งกว่านั้นแต่ละอย่างยิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนพวกเจ้าทุกคนช่างยอดเยี่ยมจริงๆอย่างไรก็ตามข้าจำวลีที่ผู้อำนวยการพูดไว้ซึ่งข้าเห็นด้วยถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องมีอะไรแปลกสถาบันการศึกษาของเราได้รับพรด้วยวิญญาณยุทธคู่3คนในเวลาเดียวกันบางทีความรับผิดชอบอันหนักหน่วงอาจตกบนบ่าของพวกเจ้าทั้ง2-3คนดังนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้า2-3คนจะไม่เสียของขวัญชิ้นนี้ที่เจ้าได้รับการใช้ความพยายามในการฝึกฝนของพวกเจ้าเพื่อให้บรรลุความสามารถพิเศษที่พวกเจ้าไม่กี่คนควรจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่พวกเจ้าจะทำได้ในฐานะอาจารย์ของพวกเจ้าข้าจะไม่ตั้งคำถามกับคำมั่นสัญญาของเจ้าแต่จุดประสงค์ของข้าในการพูดคุยกับพวกเจ้าทั้งคู่ในวันนี้คือการบอกทั้งสองคนว่าพวกเจ้าสามารถมาหาข้าได้หากพวกเจ้ามีข้อสงสัยถึงยังไงข้าก็ยังมีประสบการณ์มากกว่าและรู้มากกว่าพวกเจ้าทั้งคู่ ด้วยมรดกนับหมื่นปีที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มี ความรู้ของข้าจะต้องมากกว่าพวกเจ้าทั้งคู่ ข้าสามารถช่วยพวกเจ้าในการข้ามโค้งที่ไม่จำเป็นไปตลอดทาง ถ้ามันเกี่ยวข้องกับความลับของพวกเจ้า ข้าสามารถรับประกันด้วยตัวของข้าเองว่าข้าจะรักษามันไว้ เมื่อเห็นการแสดงออกที่จริงจังบนใบหน้าของหวังหยาน ทั้งหัวยูเฮาและหวังตงก็ดูผ่อนคลายขึ้น หัวยูเฮากล่าวว่า อาจารย์หวัง ข้ามีคำถามบางอย่างที่จะถามท่าน พูดมา หวังหยานพยักหน้าไปทางหัวยูเฮา หัวยูเฮากล่าวว่าอาจารย์หวัง ท่านได้เห็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเราแล้ว ซึ่งแตกต่างกันอย่างมากจากกันและกัน วิญญาณยุทธการต่อสู้แรกของข้าคือดวงเนตรวิญญาณ ประเภทพลังจิต ในขณะที่วิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของข้าคือวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทน้ำแข็งขั้นสูงสุด แมงป่องน้ำแข็งหยกสำหรับหวังตง วิญญาณยุทธการต่อสู้แรกของเขาคือเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกาย ประเภทเบา และวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของเขาเป็นแบบพละกำลัง ข้าสามารถพูดได้อย่างเป็นธรรมว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้งสี่ที่เราครอบครองนั้น แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างไรก็ตาม วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเราเข้ากันได้ดีเพียงใด เราจึงสามารถแสดงทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้ ข้าจำได้ว่าท่านสอนเรามาก่อนว่า ความเข้ากันได้ระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้จะเกิดขึ้นน้อยมาก มันยากยิ่งกว่าที่จะได้เห็นความเข้ากันได้ในระดับสูง ระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้โดยทั่วไปแล้ว ความเข้ากันได้ระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้จะเกิดขึ้นได้ หากเป็นประเภทเดียวกัน ตัวอย่างเช่นหลานซูซูและหลานหลัวหลัว สามารถบรรลุการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ผ่านการทับซ้อนของวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกันทั้งหมด ก่อนที่จะบรรลุความเข้ากันได้ผ่านตัวตนของพวกเขาในฐานะฝาแฝด เช่นเดียวกับการผสมผสานระหว่างใต้หัวบินและจูลู่ พยัคฆ์ขาวและวิญญาณโลกัน อย่างน้อย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาทั้งคู่ก็อยู่ในตระกูลเสือและแมว นอกจากนี้พลังงานหนึ่งแสดงถึงพลังงานบวก ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งแสดงถึงพลังงานเชิงลบ ซึ่งหมายความว่าเหมาะสมที่จะเข้ากันได้ ปัญหานี้รบกวนหัวยูเฮามาระยะหนึ่งแล้ว ในอดีตเขาไม่เคยรู้จักวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของหวังตงมาก่อน เขายังคงคิดว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของพวกเขามีความเชื่อมโยงกันบางอย่าง แต่ตอนนี้เขาตระหนักว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองที่ทั้งสองครอบครองนั้น ไม่เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ยังคงมีความเข้ากันได้ในระดับสูงระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา จนถึงจุดที่พวกเขาได้รับพลังเข้าตรง ซึ่งเป็นพลังที่สามารถนำไปฝึกฝนและพัฒนาร่วมกันได้ หวังหยานหัวเราะอย่างขมขื่นพูดว่า เป็นเรื่องยากสำหรับข้าที่จะตอบคำถามของเจ้า ข้าเคยไต่ตองมันด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าเคยได้อ่านเนื้อหามากมายในสถาบันการศึกษาอย่างไรก็ตาม ข้ายังไม่สามารถให้คำตอบที่แน่นอนแก่เจ้าได้ การผสมผสานของวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบคู่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในบันทึกของสถาบันการศึกษาในช่วง 10,000 ปีที่ผ่านมาข้าสามารถพูดได้ว่าไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ในประวัติศาสตร์ทั้งหมดของทวีป ดังนั้นไม่มีใครสามารถแน่ใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเจ้าทั้งสอง เราสามารถเดาได้เท่านั้น เมื่อคืนข้าคิดเกี่ยวกับมันและได้ไอเดียที่เป็นไปได้ 2-3 อย่าง ความเป็นไปได้ประการแรกเกี่ยวข้องกับปริมาณวิญญาณยุทธการต่อสู้ แม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเจ้าทั้งสองจะแตกต่างกัน แต่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเข้าใจว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเจ้าเป็นวิญญาณยุทธคู่ วิญญาณยุทธคู่นั้นหายากมาก การที่สองคนจะปรากฏตัวและบรรลุถึงความเข้ากันได้ เหมือนของพวกเจ้าทั้งคู่นั้นหายากยิ่งกว่าวิญญาณยุทธคู่ของพวกเจ้าทั้งสอง เป็นตัวแทนของความคล้ายคลึงกันระหว่างพวกเจ้าทั้งคู่ พวกเจ้าทั้งคู่คงสงสัยว่าทำไมเซียวเซียวถึงไม่สามารถหลอมรวมกับพวกเจ้าได้ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นไปได้ที่สองของข้า ซึ่งเป็นเหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด พวกเจ้าสองคนเป็นส่วนประกอบซึ่งกันและกัน การที่วิญญาณยุทธการต่อสู้สองดวงหลอมรวมกัน แม้ว่าจะไม่ได้เชื่อมโยงถึงกัน ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหตุผลที่พวกเขาสามารถหลอมรวมกันได้ ก็เนื่องมาจากการดำรงอยู่ที่สมบูรณ์ของพวกเขา เมื่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้งสองเสริมซึ่งกันและกัน พวกเขาจะหลอมรวมเข้าด้วยกันเช่นเดียวกับหยินและหยาง การพัฒนาทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ในกระบวนการนี้ วิญญาณยุทธการต่อสู้สองดวงของหัวยูเฮาประเภทพลังจิตและประเภทน้ำแข็ง สำหรับหวังตงวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าอยู่ในประเภทเบาและประเภทความแข็งแกร่ง วิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้งสี่ของพวกเจ้าแตกต่างกัน แต่ไม่มีใครสามารถแน่ใจได้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนเสริมซึ่งกันและกันหรือไม่บางทีด้วยเหตุผลบางอย่างวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเจ้าก็หลอมรวมเข้าด้วยกันเพราะเป็นส่วนเสริมสำหรับการเดาครั้งสุดท้ายของข้าซึ่งข้าคิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูง คือมีเขาอยู่ในตัวเจ้าและเจ้าอยู่ในตัวเขา หลังจากที่เขาพูดแบบนี้หัวยูเฮาและหวังตงก็ตกตะลึงพวกเขามองหน้ากันและกันหัวยูเฮามีสายตาแปลกๆในสายตาของเขาหวังตงละสายตาไปทันทีที่พวกเขาสบตากันใบหน้าที่อ่อนโยนของเขาแดงขึ้นเล็กน้อย อย่าตีความหมายที่ข้าพูดผิดหวังหยานตะคอกใส่พวกเขาข้ากำลังพูดถึงวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าไม่ใช่พวกเจ้าทั้งคู่เด็กๆทุกวันนี้คิดอะไรกันเช่นนี้เจ้าเป็นคนที่คลุมเครือหวังตงโต้กลับหวังหยานเพิกเฉยต่อเขาและกล่าวต่อว่าเขาในตัวเจ้าและเจ้าในตัวเขาที่ข้าพูดถึงหมายถึงว่าความจริงที่ว่าอาจมีรูปแบบของการอยู่ร่วมกันระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าภายในแม้ว่าจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันบนพื้นผิวมันค่อนข้างอึดอัดที่จะพูดแบบนี้ข้าจะยกตัวอย่างเพื่อชี้แจงสิ่งต่างๆตัวอย่างเช่นดวงเนตรวิญญาณและเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายดูเหมือนจะไม่เชื่อมต่อกันอย่างไรก็ตามถ้าดวงเนตรวิญญาณของหัวยูเฮามีพลังแห่งแสงล่ะซึ่งหมายความว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของยูเฮามีลักษณะเฉพาะของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหวังตง มาเปลี่ยนความสนใจของเราไปที่แมงป่องน้ำแข็งหยกและวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทความแข็งแกร่งของหวังตงข้าได้ตรวจสอบแล้วและพบว่าความแข็งแกร่งของแมงป่องน้ำแข็งหยกค่อนข้างทรงพลังซึ่งหมายความว่าแมงป่องน้ำแข็งหยกมีความแข็งแกร่งนี่อาจเป็นประเด็นสำคัญว่าทำไมวิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้งสองของพวกเจ้าสามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันได้อย่างไรก็ตามข้ายังต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากได้ยินคำพูดของหวังหยานแล้วหัวยูเฮาและหวังตงก็ไตร่ตรองอย่างระมัดระวังและใบหน้าของพวกเขาก็ค่อยๆแสดงความชื่นชมใช่สถานการณ์ที่อาจารย์หวังบรรยายนั้นมีอยู่ในร่างกายของพวกเขาแต่พวกเขาไม่เคยนึกถึงประเด็นของเขามาก่อนด้วยวิธีนี้ดูเหมือนไม่คาดคิดเลยว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาจะหลอมรวมเข้าด้วยกันหวังหยานยิ้มและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ในขณะที่เขากล่าวว่าไม่ว่าเหตุผลสำหรับการหลอมรวมของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเจ้าจะเป็นยังไงแต่พวกเขาได้หลอมรวมกันแล้วและจะทำการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมต่อไปแต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักท้ายที่สุดสิ่งที่ควรจะหลอมรวมก็หลอมรวมกันแล้วสิ่งที่ข้าต้องการศึกษาจริงๆคือความเข้ากันได้ระหว่างวิญญาณยุทธที่สองของพวกเจ้า พวกเจ้าทั้งคู่มีความเข้ากันได้ในระดับสูงเช่นนี้สิ่งนี้ทำให้เกิดถนนทองคำซึ่งเป็นทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ทรงพลังในแง่ของการควบคุมและพวกเจ้าทั้งคู่รู้หรือไม่ว่านี่เป็นเพียงการหลอมรวมระหว่างวิญญาณยุทธการต่อสู้แรกของพวกเจ้าเนื่องจากเป็นกรณีนี้จะเกิดการหลอมรวม4แบบที่แตกต่างกันหรือไม่เนื่องจากพวกเจ้าสองคนมีวิญญาณยุทธคู่ทั้งสองคนซึ่งสามารถเรียงสับเปลี่ยนกันได้ถึง4แบบตามทฤษฎีแล้วมีความเป็นไปได้ของทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้4ทักษะ หัวอยู่เฮาและหวังตงจ้องมองกันและกันและเห็นแววตาของกันและกันทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้4ทักษะนั่นเป็นแนวคิดแบบไหนหากพวกเขาสามารถมี4ทักษะที่แตกต่างกันและใช้งานพร้อมกันได้พวกเขาอาจจะสามารถท้าทายราชาวิญญาณด้วยความสามารถในปัจจุบันของพวกเขาได้หวังหยานเอนตัวลงบนโซฟาและมองดูดวงตาที่เปล่งประกายของพวกเขาอย่างไรก็ตามอย่ามองโลกในแง่ดีเกินไปนอกจากความจริงที่ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้ง4จะปรากฏขึ้นพวกเจ้าจะไม่สามารถใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้ง4ในการต่อสู้ได้แม้ว่าจะปรากฏขึ้นก็ตามนั่นเป็นเพราะพลังของทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นพร้อมกับการฝึกฝนของเจ้าในเวลาเดียวกันพลังวิญญาณของเจ้าจะหมดลงอย่างรวดเร็วเมื่อใช้พวกมันข้าคิดว่าพวกเจ้าสองคนจะสามารถใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้เพียง2ทักษะในการต่อสู้เว้นแต่จะมีสถานการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแน่นอนอนาคตของพวกเจ้าทั้งคู่จะสดใสมากถ้าทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ปรากฏขึ้น หัวยูเฮาอดไม่ได้ที่จะถามว่าอาจารย์หวังเป็นไปได้จริงหรือแล้วเราควรทำอย่างไรหวังหยานตอบว่าข้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้จริงๆข้าได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่เคยปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์ของวิญญาจารย์เหตุผลที่ข้าเสนอสิ่งนี้ก็เพราะว่าข้าหวังว่าพวกเจ้าทั้งคู่จะลองดูสิ่งที่พวกเจ้าต้องทำนั้นง่ายมากมันจะยังคงเป็นการผสมผสานของวิญญาณยุทธการต่อสู้อย่างไรก็ตามข้าหวังว่าพวกเจ้าทั้งคู่จะสามารถเรียกวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แตกต่างกันได้ในระหว่างกระบวนการหลอมรวมนั่นหมายความว่าพวกเจ้าทั้งคู่ควรจะพยายามเรียกวิญญาณยุทธการต่อสู้เพียงอย่างเดียวอาจมีโอกาสประสบความสำเร็จ ง่ายขนาดนั้นเชียวหวังตงกล่าวหวังหยานหัวเราะเจ้าคิดจะทำอะไรอีกสำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เข้ากันไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะยังไร้ประโยชน์แม้จะพยายามสักหมื่นครั้งก็ตามแต่สำหรับพวกเจ้าที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่เข้ากันได้กระบวนการนี้ไม่ยากจากการใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่พวกเจ้าทั้งคู่ครอบครองอยู่ตอนนี้ข้าเชื่อว่าอีก3ทักษะที่มาจากการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้สามารถปลดปล่อยได้ทุกๆ3วันหากพวกเจ้าสามารถประสบความสำเร็จในการหลอมรวมอีก3อย่างได้ดังนั้นข้าจะให้เวลาพวกเจ้าทั้ง9วันภายใน9วันพวกเจ้าจะต้องทำการทดสอบทั้งหมดให้เสร็จสิ้นหวังตงเจ้าบอกข้าได้ไหมว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่2ของเจ้าคืออะไร หวังตงลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าจากนั้นเขาก็กล่าวว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่2ของข้าคือค้อนเห้าเทียน หลังจากได้ยินคำว่าค้อนเห้าเทียนหวังหยานลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจจากโซฟาก่อนที่หัวยูเห้าจะมีโอกาสตอบโต้อะไรนะค้อนเห้าเทียนงั้นเหรอแท้จริงแล้วมันคือค้อนเห้าเทียนเจ้ามาจากสำนักเห้าเทียนใช่ไหมหวังตงพยักหน้าและตอบว่าใช่ทำไมเหรอหวังหยานหัวเราะอย่างขมขื่นพูดว่าไม่น่าแปลกใจสำนักเห้าเทียนเคยเป็นสำนักชั้นนำของทวีปลองคิดดูมันมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใกล้ชิดแต่ซับซ้อนกับสถาบันการศึกษาของเราแต่เมื่อสำนักถังล่มสลายสำนักเห้าเทียนก็ซ่อนตัวจากโลกอีกครั้งถ้าจำไม่ผิดลูกศิษย์สายตรงน่าจะมีแซ่ถังทำไมแซ่ของเจ้าถึงเป็นหวังล่ะหวังตงถอนหายใจและกล่าวว่านี่เป็นความลับของข้าข้าไม่สามารถบอกทั้งสองคนได้เกิดอะไรขึ้นถ้าแซ่ของข้าคือหวังการสืบทอดของค้อนเห้าเทียนหมายความว่าข้าเป็นส่วนหนึ่งของสำนักเห้าเทียนนอกจากนี้สำนักเห้าเทียนไม่ได้ปิดบังตัวเองจากโลกจริงๆไม่น่าแปลกใจหวังหยานพึมพำวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่สองของยูเห้าคือธาตุน้ำแข็งสูงสุดเจ้าเข้ากันได้กับเขาเพราะว่าเจ้ามีเครื่องมือโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในทวีปข้าตั้งตารอทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้อื่นๆที่สามารถสร้างขึ้นได้ระหว่างพวกเจ้าทั้งคู่ข้าแนะนำให้พวกเจ้าทั้งคู่พยายามรวมค้อนเห้าเทียนและแมงป่องน้ำแข็งหยกก่อนนี่คือวิญญาณยุทธการต่อสู้สองดวงที่ไม่ได้ใช้ในทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าในปัจจุบันหลังจากนั้นเจ้าสองคนควรลองรวมค้อนเห้าเทียนและดวงเนตรวิญญาณรวมทั้งแมงป่องน้ำแข็งหยกและเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกาย อาจารย์หวังเป็นไปได้ไหมที่วิญญาณยุทธการต่อสู้3หรือ4ดวงนี้จะรวมรวมเข้าด้วยกันในเวลาเดียวกันหวายูเฮาถามทันทีหวังหยานตกใจและรีบพูดว่าไม่อย่าพยายามทำอย่างนั้นอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นจากสถานการณ์แบบนั้นอย่างไรก็ตามทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ทำให้พลังหมดลงอย่างมากเมื่อพวกเจ้าพยายามผสมผสานระดับดังกล่าวพลังของพวกเจ้าทั้งสองอาจหมดลงแม้ว่าพวกเจ้าจะทำสำเร็จก็ตามเพื่อความปลอดภัยให้พิจารณาถึงความพยายามดังกล่าวเมื่อการฝึกฝนของพวกเจ้าถึงระดับ6วงแหวนเท่านั้นตราบใดที่พวกเจ้าประสบความสำเร็จกับ1ใน3ชุดค่าผสมที่ข้าเสนอจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในกลยุทธ์ของพวกเจ้าสำหรับช่วงหลังของทัวร์นาเมนต์ สำหรับการแข่งขันของเราครบ3รอบแล้วในรอบนี้เราได้พบกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มเล็กๆของเราซึ่งก็คือโรงเรียนวิญญาณท้องฟ้าอีก4รอบที่เหลือน่าจะไม่ยากสำหรับเราเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เนื่องจากหลิงลั่วเฉินฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บแล้วและสามารถเข้าร่วมได้หลังจากอีกรอบหนึ่งหมาเสี่ยวเถาและใต้เย่เหิงก็จะฟื้นเช่นกันการกลับมาของสมาชิกในทีมหลักทั้ง3คนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราอย่างน้อยก็ในช่วงรอบนี้พวกเจ้าสองคนควรคิดว่าพวกเจ้าจะปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบใหม่ได้อย่างไรหัวอยู่ห้าวกล่าวว่าอาจารย์หวังพวกเราจะทำให้ดีที่สุดอย่างไรก็ตามโปรดเก็บเรื่องนี้เป็นความลับสำหรับเรา หวังหยานพยักหน้าได้กล่าวว่าโดยธรรมชาติข้าอาจไม่ยอมให้พวกเจ้าใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ใหม่ของพวกเจ้าแม้ว่าพวกเจ้าจะทำสำเร็จก็ตามท้ายที่สุดพวกเจ้าจะต้องรับผิดชอบในการจัดการเป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไรเคอร์ในการแข่งขันในเวลาอีก5ปีหัวอยู่เฮากล่าวว่าอาจารย์หวังท่านช่วยมอบมีดแกะสลักกินวิญญาณให้ข้าได้ไหมข้าเป็นวิญญาจารย์ประเภทพลังจิตเมื่อข้าเสนอราคาสำหรับมีดแกะสลักนั้นข้ารู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวข้องพิเศษบางอย่างกับข้าข้าแน่ใจว่ามันจะไม่ทำร้ายเรา หวังหยานส่ายหัวและพูดว่าไม่ข้าให้ไม่ได้พวกเจ้าสองคนคือความภาคภูมิใจของสถาบันการศึกษาของเราแม้ว่าจะมีอันตรายเพียงเล็กน้อยข้าก็ยังต้องปกป้องพวกเจ้าให้ห่างจากมันยังไม่สายเกินไปสำหรับเจ้าที่จะลองใช้มันภายใต้การแนะนำของอาจารย์ของเจ้าจากคณะวิศวกรรมวิญญาณเมื่อเรากลับไปที่สถาบันการศึกษาเจ้าไม่สามารถสร้างเครื่องมือวิญญาณได้ในตอนนี้ คือข้าหัวอยู่เฮาช่วยไม่ได้และทำได้เพียงลืมความปรารถนาของเขาที่จะได้มีดแกะสลักกินวิญญาณ หลังจากบอกลาหวังหยานแล้วหัวอยู่เฮาได้หวังตงก็กลับไปที่ห้องของหัวอยู่เฮาอย่างตื่นเต้นอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถลองทักษะใหม่ของการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้ในขณะนี้พวกเขาเพิ่งปลดปล่อยถนนทองคำเมื่อวานนี้และร่างกายของพวกเขายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่หากพวกเขาไม่ได้อยู่ในสภาวะสูงสุดโอกาสที่จะหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาจะประสบความสำเร็จน้อยลงนอกจากนี้หัวยูเฮาได้ใช้พลังงานทั้งหมดของเขาไปแล้วดังนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกของพวกเขาในตอนนี้คือการฟื้นฟูพลังวิญญาณเมื่อพลังเข้าตรงเริ่มต้นพวกเขาเข้าสู่ฐานะการฝึกฝนอย่างรวดเร็วในหัวใจของพวกเขาพวกเขากำลังโหยหาการสร้างทักษะการรวมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ใหม่ คำพูดของหวังหยานดูเหมือนจะเปิดประตูให้พวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้ลองทำแต่ทั้งสองมีความรู้สึกว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จ เมฆมืดครึ้มเต็มท้องฟ้า รอบของการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงยังคงดำเนินต่อไปเมื่อวานนี้ รอบที่ 3 ของการแข่งขันได้จบลงแล้ว มีเพียง1หรือ2ทีมเท่านั้นที่สามารถรับประกันการชนะที่สมบูรณ์แบบในแต่ละกลุ่มย่อย จากผลการแข่งขัน 3 รอบแรกสถานการณ์ก็ชัดเจนขึ้นมาก มหาอำนาจตั้งเดิม ดึงออกจากส่วนที่เหลือ และทีมที่ก่อให้เกิดการถกเถียงมากที่สุด ยังคงเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของทวีป โรงเรียนซือไรเคอร์ วันนี้น่าจะเป็นการปรากฏตัวครั้งที่ 4 ของโรงเรียนซือไรเคอร์ในรอบนี้ ของทัวร์นาเมนต์อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมในวันนี้ได้หรือไม่ และหากพวกเขาทำเช่นนั้นในที่สุด พวกเขาจะได้รับชัยชนะหรือไม่ เจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ อาศัยความอุตสาหะและความมุ่งมั่น อันเหลือเชื่อของพวกเขา รวมถึงความสามารถพิเศษของพวกเขา เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้าย รายชื่อของพวกเขาประกอบด้วย ปรมาจารย์วิญญาณ 4 คน อัคราจารย์วิญญาณ 1 คน และวิญญาจารย์ 2 คน แต่พวกเขายังคงเอาชนะคู่ต่อสู้ของพวกเขาโรงเรียนวิญญาณท้องฟ้า ซึ่งมี 3 ราชาวิญญาณ และปรมาจารย์วิญญาณ 4 คนในรายชื่อของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะได้รับชัยชนะ แต่พวกเขาก็ยอมทุ่มเทความเจ็บปวดสำหรับมัน พวกเขา 6 คนบาดเจ็บในขณะที่การต่อสู้สิ้นสุดลง และบางคนได้รับบาดเจ็บสาหัส เป็นการยากที่จะบอกว่าโรงเรียนซือไรเคอร์มีคนเพียงพอสำหรับรอบต่อไปหรือไม่ นอกจากนี้พวกเขาสามารถสร้างปาฏิหาริย์แบบเดียวกันได้หรือไม่ ถ้าพวกเขาไปรอบต่อไป พวกเขาจะสามารถชนะการแข่งขันวันนี้กับทีมที่เหนื่อยล้าและบาดเจ็บได้หรือไม่ ผู้ชมทั้งหมดมาถึงสนามแล้วก่อนเวลาที่กำหนด และพวกเขาทั้งหมดยืนรออย่างเงียบๆ โดยคำนึงถึงข้อสงสัยเหล่านี้ในใจ พวกเขาต้องการเห็นการแสดงที่น่าอัศจรรย์อีกครั้งจากโรงเรียนซือไรเคอร์ หรือความพ่ายแพ้ที่โกรธจัดและหมดหนทางของโรงเรียนซือไรเคอร์ เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วแต่เมฆดำเคลื่อนตัวไปบนท้องฟ้าอย่างไร้จุดหมาย และท้องฟ้าดูมืดมนเล็กน้อย ฝนโปรยปรายเล็กน้อยได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเม็ดฝนเม็ดเล็กๆลอยลงมานี่เป็นครั้งแรกที่มีฝนตกลงมาตั้งแต่เริ่มการแข่งขัน และไม่ต้องสงสัยเลยว่าทีมต่างๆจะแข่งขันกันท่ามกลางสายฝน พวกเขามาแล้ว ผู้ชมบางคนตะโกนขึ้นไปในอากาศ ผู้เข้าร่วมและนักเรียนคนอื่นๆ หันไปทางอุโมงค์ทางเข้า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ